พื่อน
โอเค เพราะทีพอดีเราพาป้ามาเล่นด้วยอ่ะสายตาไม่ค่อยดี ก็เลยไม่ค่อยเล่นไม่ค่อยเก่งอ่ะ นี่เดี๋ยวเราต้องแบกป้าเราด้วย ลอยจริงขึ้นใกล้ๆนะ
เออ เออเออ
ลอยจริงขึ้นใกล้ๆอย่างไหนอ่ะ
อยู่ข้างนอก
โอเคเพื่อนอ่ะ เนี่ยถ้าเรานายเอ้ย อยู่ตู้ม่วงซ้ายตัวหนึ่งแล้วก็บนคอนบนเซนตัวหนึ่ง บนคอน
เนี่ย
เชียร์ยังยาก
เนี่ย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 
เออ
ว่ากระโดด
ดาวหนึ่งเพื่อนตัวใกล้ดาวหนึ่ง เฮ้ยหลังเข้าเพื่อนหลังเข้า แม่งเลย ดาว ไอ้นั้นมีเหรียญชุบป้าเราไหมเราชุบป้าเราหน่อยอ่ะ ขอบคุณครับ ป้าลงตรงนี้เลยป้าเนี่ย
เจ็บตัวม้าเจ็บมาก
ดาวยิงให้แล้ว
Triple kill.
หลบป้ามานี่หน่อยป้า เข้ามาตรงนี้ป้า
มีตัวนะตรงขวา
ด่วน เลย ป้าเก็บของก่อนป้า บ้านสองชั้นก็มีนะ ใครไปวะนะ สีฟ้ามัน บนบ้านมีตัวไหมเพื่อน มี ลงบันไดออกนอกบ้านไปแล้วไปทางโรงเรียน ตายยังตัวสีขาวอ่ะ
อยู่ชั้นสองเลย
ของผมมี
ไอ้เหี้ย
แต่เสื้อสีส้มเพิ่งโดดลงมา ไอ้เหี้ยทำไมมันเยอะมั่วตัวอีหลงสงเสงขนาดนั้น
ตัวม้าตัวม้าตัวม้าเสื้อสีส้ม
ไม่ไหวอ่ะ เยอะมาก
นี่เป็นมวยไหมเหี้ยเนี่ย ดาวหนึ่งเสื้อสีขาวดาวหนึ่ง
Quadra kill.
ดาวสองดาวสองตรงนี้
ตัวบนบ้านชั้นสอง
ดาวสามดาวสามดาวสาม
ชั้นสองชั้นสอง ชั้นสองตัว
Unstoppable.
เอ้า
ตัวเดียวตัวเดียว
เหลือนายคนเดียวแล้วเนี่ย
ชั้นสองตัวเดียว
นายเอาให้หน่อยดิ
เฮ้ยกระโดดลงมาละกระโดด
ปืนตบนายเอาเลย
นายเอาหน่อยนายเอาหน่อย <laughs> มันอ้อมไปทางโรงเรียนแล้วปะ สวย